โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้ ขอโทษที่ห่างหายกันไปนานนะ เพราะว่าผม มี กิจต้องกลับต่างจังหวัดนะ โอเคช่วงนี้ก็แบบตามกิจกรรมไม่ทันแล้วอะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของร้านค้าพเนจรก่อนนะ เป็นร้านค้าที่ ผมคิดว่าคุ้มมากนะ ผมไปดูในเพจของ RoV อะมีคนได้ skin rare อันนี้เยอะมากใน 19 คูปองนะ ก็เลยคิดว่า จะลองมาสุ่มดูก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราขอเติมคูปองก่อนแป๊บนะ โอเค ก่อนจะเข้าได้ โห คือแบบ ผมจ่ายค่าเน็ตแล้วนะ ก่อนที่จะกลับต่างจังหวัดอะแล้วแบบกลับมาปุ๊บ คือแบบผมเล่นเน็ตไม่ได้เว้ย คือแบบเน็ตบ้านแบบ เฮ้ย เฮ้ยหมูลาน กินหมูลานว่ะ
ここで貴様を切る。
คือกูควรซื้อไหมหรือว่าไม่ควรซื้อ คือแบบต้อง อธิบายไหมว่าผมควรจะซื้อมัน คือแบบโอ้ยคือแบบ skin นี้ก็ปาไป เกือบจะ 3,000 แล้วนะ <laughs> skin เนี่ย โอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องก่อนนะ ไปร้านค้าไปในจอนก่อน โอเค อันนี้ก็ผมคิดว่าผมจะได้ถาวรหรือเปล่านะ โอเค ไปสุ่มก่อนครั้งแรก มาปุ๊บ มา9เพชรต่อไอ้9คูปอง บัตรไน skin คือขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปหรือว่าอะไรนะ เพราะว่ามัน เป็น ความไม่สะดวกจริง เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดมันไม่สามารถอัดคลิปได้นะ โอเค ต้องได้หนึ่งใน skin นี้แหละ แต่ขออย่างเดียวขอแบบอยากได้บัตรไน skin อะ เอ้ย ได้อีโมจิมา โอ้โห ของจริง คือแบบมันเหมือนในไอ้นั่นเลยที่อยู่ในแฟนเพจของไอ้ RoV นี่เลยอะ RoV แจกโค้ดที่ผมอยู่ในตอนนี้นะ โอเคต่อ โอเค ไปต่อ คืออัตรากระดอกนี่มันของแรนี่เท่าไหร่เนี่ย skin ถาวร 1% โอ้โห โคตรเหี้ย เอาแล้วนะครั้งสุดท้ายละ นี่แหละคือรอบตัดสิน ถ้าได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ โอเคไป อือหือเกลือฉันดี ไปดูในที่ผมได้ skin มาก่อน น่าจะมีครบทุกตัวแล้วป่ะ เออว่า เป็นคาตาล็อกแล้วกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ผมว่าไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยววันนี้จะ stream ด้วยนะประมาณ 6 โมงกว่าน่าประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนสำหรับคลิปหน้ามีอะไรมาใหม่ผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ เจอนะครับผม